เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix HOT 50 Pro Plus เปิดตัวในต่างประเทศมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง บอดี้บางเฉียบ แต่ทนทาน และเตรียมเปิดตัวในประเทศไทยในเร็วๆนี้ด้วยครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ดีมาก
ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
โทรศัพท์มือถือ Infinix HOT 50 Pro โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในต่างประเทศ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์บางนะครับเป็นแค่ 6.8 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่ง Infinix เรียกว่าดีไซน์ 3D Curve Slim Edge นะครับ ที่บางที่สุดในโลกอะไร something นั่นนะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ 4G LTE ที่ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G100 พร้อมด้วย RAM 8 GB และหน่วยความจำ 256 GB ที่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วย Infinix เนี่ยไม่ได้เปิดเผยนะครับในเรื่องของสเปคแบบเต็มๆเนาะในส่วนของ Infinix HOT 50 Pro Plus แต่จากวิดีโอ teaser บน YouTube เนี่ยสามารถยืนยันได้ว่าสเปคบางส่วนนั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง Refresh Rate 120 Hz มี Always On Display ด้วยนะครับ กระจก Gorilla Glass กันรอย กล้องแบบเซลฟี่เจาะรูนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ และมาพร้อมกับการทำงานได้แม้มือเปียกนะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ ระบบกันน้ำกันฝุ่น IP54 นะครับ พร้อมลำโพงคู่ปรับแต่งเสียงโดย JBL นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ซึ่งมีแพลนว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยจะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วย มารอดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวในไทยเท่าไหร่ยังไงนะครับ และเปิดตัวเมื่อไหร่เนาะ เดี๋ยวไว้เปิดตัวแล้วจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย